สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะเล่าเรื่องเกาะกง หรือชื่อเดิมในสมัยสยามว่า ปัจจันตคิรีเขต เรื่องราวของเมืองชายฝั่งที่เราเคยครอบครอง ก่อนจะหลุดมือไปอยู่กับกัมพูชาว่าเราเสียไปเมื่อไหร่ ทำไมถึงเสีย และเกี่ยวอะไรกับ Trat Chanthaburi เกาะกูด ที่คนไทยเถียงกันมานาน เรื่องนี้ไม่ใช่การขุดดราม่า แต่เพื่อวางภาพให้ชัดว่าในยุคที่มหาอำนาจบีบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศเล็กอย่างเราเลือกอะไร แลกอะไร และทิ้งร่องรอยอะไรไว้ในแผนที่จนถึงวันนี้ คืนนี้มิกจะพาไล่เลียงเส้นเรื่องทีละช่วง ตั้งแต่ภาพก่อนอาณานิคม วิกฤตร.ศ. 112 การยึด Chanthaburi ของฝรั่งเศส ไปจนถึงสนธิสัญญา 1904 และ 1907 ที่เป็นคำตอบว่าทำไมเกาะกงถึงไม่ใช่ของไทยอีกต่อไป และทำไมเกาะกูดถึงยังเป็นของไทยอยู่เหมือนเดิม ก่อนเริ่มมิขอตั้งกรอบข้อมูลไว้นิดเดียวนะครับ มิจะพูดจากเอกสารสาธารณะและสรุปทางประวัติศาสตร์ โดยมีกระแสหลัก ชื่อปี และชื่อสนธิสัญญาคือจุดยึด ส่วนรายละเอียดเส้นพิกัดระดับหลานาทีเราไม่ลงลึก เพราะขึ้นกับฉบับแผนที่และคณะกรรมการปักปันในยุคนั้นนะครับ เริ่มกันที่ภาพก่อนอาณานิคม พื้นที่ชายฝั่งด้านตะวันออกของสยามในอดีต ไม่ได้มีเพียง Chanthaburi และ Trat แต่ยังมีหัวเมืองชายทะเลที่เชื่อมต่อไปถึงพื้นที่ที่ทุกวันนี้คือจังหวัดเกาะกงของกัมพูชา คนไทยสมัยก่อนเรียกบริเวณนั้นว่า ปัจจันตคิรีเขต ฟังดูยาวๆ แต่ให้จำง่ายๆว่าเป็นหัวเมืองหน้าด่านริมอ่าวไทยที่เชื่อมการค้าทางทะเลกับป่าภูเขาและชุมชนขอมเก่าตามแนวเทือกเขาดงรัก ทีนี้พอเข้าปลายศตวรรษที่ 19 โลกเปลี่ยนเป็นยุคอาณานิคมเต็มตัว ฝรั่งเศสขยายอำนาจในอินโดจีน อังกฤษยึดพม่าและมาลายู สยามของเราเนี่ยอยู่ตรงกลางแบบพอดีพอดี และนี่คือฉากหลังของวิกฤตร.ศ. 112 หรือที่หลายคนรู้จักว่าวิกฤตปากน้ำปี 1893 ตอนนั้นฝรั่งเศสกับสยามเนี่ยเผชิญหน้ากันจากข้อพิพาทฝั่งลาวโขง สุดท้ายเรือรบฝรั่งเศสฝ่าเข้าปากน้ำเจ้าพระยา เกิดการปะทะแล้วเรื่องจบด้วยเงื่อนไขที่สยามต้องเสียพื้นที่ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง และที่สำคัญฝรั่งเศสยึด Chanthaburi ไว้เป็นหลักประกันเพื่อกดดันเจรจาต่ออีกหลายปี ลองนึกภาพนะครับ เมืองท่าสำคัญอย่าง Chanthaburi เนี่ยถูกต่างชาติยึดคาอยู่นานเป็นทศวรรษ สิ่งที่รัฐบาลสยามต้องทำก็คือ หาทางให้เขาคืน และยอมทำข้อตกลงใหม่ๆ เพื่อคลายแรงกดดันยุทธศาสตร์ใหญ่ ในหลวงรัชกาลที่ 5 ตอนนั้นคือยอมเสียส่วนน้อยเพื่อรักษาแกนกลางของประเทศไว้ เราเลยเห็นแนวทางว่าพร้อมเจรจาปรับเส้นแดนบางส่วน แลกกับการถอนทหารฝรั่งเศสจาก Chanthaburi ก้าวสำคัญเกิดขึ้นปี 1904 มีการทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศส สาระสั้นๆที่ต้องจำให้แม่นคือ ฝรั่งเศสคืน Chanthaburi แต่สยามยก Trat และเกาะกงให้ฝรั่งเศส ครับและนี่แหละคือจุดที่เกาะกงเนี่ยหลุดจากสยามอย่างเป็นทางการส่วน Trat ก็หลุดไปพร้อมกันในแพ็คเดียว พูดง่ายๆคือเราเอาเมืองที่ถูกยึดคืนมาแต่ยอมแลกด้วยเมืองชายขอบ2แห่งที่ฝรั่งเศสต้องการเพื่อจัดระเบียบอินโดจีนของเขา พอพูดแบบนี้หลายคนถามทันทีว่าแล้ว Trat ทำไมวันนี้ยังเป็นของไทยล่ะคำตอบเนี่ยอยู่ในสนธิสัญญาอีกรอบปี 1907 คราวนี้สยามได้ Trat คืนพร้อมหมู่เกาะนอกชายฝั่งกลับมาแต่เราต้องยกหัวเมืองด้านในของกัมพูชาตะวันตกคือพระตะบองเสมราชศรีโสพลให้ฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการเพื่อให้เขารวมเป็นกัมพูชาในอินโดจีนของเขา ภาษาชาวบ้านคือเราได้ชายฝั่งเกาะเมืองท่าคืนเพื่อยอมเสียพื้นที่ที่ลึกเข้าไปด้านในที่เราเคยดูแลอยู่ และในแพ็ค 1907 นี้เกาะกงเนี่ยไม่ได้กลับมาด้วย มันยังอยู่กับฝรั่งเศสเหมือนเดิมและกลายเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชาไปโดยปริยาย เมื่อกัมพูชาได้เอกราชคืนในศตวรรษถัดมาเกาะกงก็เลยเป็นจังหวัดหนึ่งของกัมพูชาจนถึงวันนี้ ตรงนี้เป็นหัวใจของคลิปคืนนี้เลยนะครับมิกสรุปให้สั้นมากๆอีกครั้ง 1. ปี 1904 คือจุดที่เกาะกงหลุดมือเพราะเรายอมแลก Chanthaburi คืนกับการให้ Trat และเกาะกงแก่ฝรั่งเศส 2. ปี 1907 เราได้ Trat และหมู่เกาะกลับมาแต่เกาะกงไม่ได้อยู่ในของที่คืนจึงเป็นของกัมพูชาต่อเนื่องมาจนปัจจุบัน พอเข้าใจเส้นเรื่องเรามาดูเหตุผลเชิงยุทธศาสตร์ว่าทำไมสยามยุคนั้นต้องยอมครับ คำตอบคือเลือกขนาดสงครามกับเลือกน้ำหนักของเมือง ถ้าเราดื้อสู้กับฝรั่งเศสต่อเนี่ยความเสี่ยงคือเขาจะยกระดับจากการยึดเมืองท่าไปเป็นสู่การบีบแกนกลางของราชอาณาจักร ขณะที่เรายังถูกจับเป็นตัวประกันระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสด้วย การตัดสินใจจึงเป็นแนวยอมเสียชายขอบบางส่วนแลกกับเสถียรภาพและการยอมรับทำให้ประเทศเดินหน้าต่อได้ในกติกาโลกใหม่ของยุคนั้น อีกเรื่องที่มิกอยากให้จำไว้คือแผนที่ในสมัยนั้นไม่ใช่ของตาย แผนที่ที่ใช้ปักปันเขตแดนส่วนใหญ่ทำโดยฝ่ายฝรั่งเศสและถูกใช้เป็นเอกสารอ้างอิงในเวทีระหว่างประเทศภายหลัง จุดไหนที่เส้นแผนที่ไม่ตรงแนวสันเขาจริงเช่นบริเวณปราสาทพระวิหารเราก็เลยเห็นความขัดแย้งยืดมาถึงศาลโลกในศตวรรษที่ 20 และเถียงกันต่อในสังคมถึงวันนี้ เมื่อเข้าใจบริบทนี้เราจะเห็นว่าดีล 1904 ถึง 1907 มันคือแพ็คคู่คืนความเป็นปกติให้สยามแต่ก็ทิ้งปมยาวๆในภูมิภาคไว้ด้วย จากเหตุผลใหญ่ๆมาสู่ผลกระทบหน้างานของคนที่ปัจจันตคิรีเขตหรือเกาะกงเดิมกลายสถานะจากหัวเมืองของสยามไปเป็นพื้นที่ภายใต้การปกครองอินโดจีนฝรั่งเศสชื่อเมืองชื่ออำเภอระบบภาษีกฎหมายเปลี่ยนไปตามอาณานิคมขณะที่ฝั่ง Trat ซึ่งเราได้คืนในปี 1907 ก็ต้องปรับตัวจากการเคยหลุดไปอยู่ฝั่งฝรั่งเศสอยู่ช่วงสั้นๆกลับมาเป็นของไทยอีกครั้ง สิ่งที่เส้นแดนใหม่ทำกับผู้คนคือ ตัดเครือญาติ ตัดการค้า เส้นทางป่าเขา ทางน้ำที่เคยไปมาหาสู่กัน มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องสีในแผนที่ แต่คือชีวิตจริงของคนสองฝั่งอ่าวไทย พูดถึงตรงนี้หลายคนสงสัยเรื่องเกาะกูด ว่าตกลงเกี่ยวอะไรกับเกาะกงหรือเปล่า คำตอบชัดๆคือไม่เกี่ยว เกาะกูดยังเป็นของไทย และอยู่ในแพ็คที่เราได้หมู่เกาะนอกชายฝั่งตราดคืนจากปี 1907 ด้วยซ้ำ ประเด็นสับสนน่ะเกิดจากคนที่เห็นชื่อเกาะคล้ายกัน บางแผนที่ออนไลน์ก็ครอปผิดที่ แล้วไปสรุปกันเองว่าเกาะกูดน่ะเป็นของกัมพูชา อันนี้ไม่ใช่นะครับ เกาะกูดคือฝั่งไทยแน่นอน อีกความเข้าใจผิดที่พบบ่อยคือ เราเสียเกาะกงในปี 1907 ความจริงคือจุดเสียอยู่ปี 1904 ส่วนปี 1907 คือรอบที่เราได้ตราดกับหมู่เกาะกลับคืน แต่เกาะกงอ่ะไม่ได้กลับมาเท่านั้นเอง ถ้าเล่าแบบย่อมากๆสำหรับคนดูที่รีบมิกจะใช้สูตรจำ3บรรทัดแบบนี้ 1. เกาะกงหลุดปี 1904 2. Trat กลับปี 1907 3. เกาะกูดเป็นของไทย แล้วเกี่ยวข้องกับไทยยุคใหม่ยังไง อย่างน้อยมี 3 มิติครับ 1. มิติความรู้ประวัติศาสตร์ เวลาเราคุยเรื่องชายแดนเราควรตั้งต้นจากสนธิสัญญาเหล่านี้จะได้ไม่หลงทิศ 2. คือมิติเศรษฐกิจและชายฝั่ง ปัจจุบันตราดและหมู่เกาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลสำคัญของไทย เราเลยเห็นว่าการได้พื้นที่ฝั่งทะเลคืนเมื่อปี 1907 มีความหมายต่อยุทธศาสตร์ทางทะเลของไทยแค่ไหน 3. คือมิติความรู้สึกการรับรู้ของคนไทยต่อคำว่าของเราของเขา มาจากเรื่องเล่าข้ามรุ่น ถ้าเล่าไม่ตรงจุดบอบบางจะกลายเป็นดราม่าง่ายๆ ทั้งที่เอกสารประวัติศาสตร์มีคำตอบค่อนข้างชัด เพื่อให้ภาพครบ มิขอสรุปไทม์ไลน์แบบที่เล่าปุ๊บจำได้ปั๊บนะครับ ก่อน 1893 เกาะกง ปัจจันตคิรีเขต เป็นหัวเมืองชายฝั่งของสยาม เชื่อมกับตราด Chanthaburi 1893 ถึง 1904 วิกฤตร.ศ. 112 ฝรั่งเศสยึด Chanthaburi ไว้เป็นหลักประกัน กดดันต่อเนื่อง 1904 สนธิสัญญารอบแรก ฝรั่งเศสคืน Chanthaburi สยามยกตราดและเกาะกงให้ฝรั่งเศส เกาะกงจบตั้งแต่ตรงนี้ 1907 สนธิสัญญารอบสอง สยามได้ตราดและหมู่เกาะรวมเกาะกูดคืน แลกกับการยกพระตะบอง เสมราช ศรีโสภณ ให้ฝรั่งเศส เกาะกงไม่ได้คืน หลังจากนั้นเกาะกงอยู่ในกัมพูชาภายใต้อินโดจีนฝรั่งเศส และเป็นจังหวัดของกัมพูชาหลังเอกราช บางคนน่ะถามว่าถ้าตอนนั้นเราไม่ยอมจะเกิดอะไรขึ้น คำตอบคือเราต้องแบกรับความเสี่ยงสงครามกับจักรวรรดิที่เหนือกว่า ทั้งเรือ ปืน เศรษฐกิจและการทูต ในบริบทที่อังกฤษก็กำลังล้อมมาจากอีกด้าน ความเป็นจริงของรัฐเล็กในยุคอาณานิคมคือเลือกสนามรบและเลือกเงื่อนไขอยู่รอด การยอมเสียชายขอบบางส่วนเพื่อรักษาแกนกลางเอกราชไว้ กลายเป็นยุทธศาสตร์ที่ทำให้สยามไม่ตกเป็นอาณานิคมเต็มรูปแบบ อีกประเด็นที่อยากชวนคิดคือบทเรียนเรื่องแผนที่กับความจริงภาคสนาม เส้นบนกระดาษที่คณะกรรมการอาณานิคมร่างในปารีสไม่ได้ตรงกับภูมิประเทศจริงทุกจุด เราถึงมีกรณีคลาสสิกอย่างปราสาท Preah Vihear ที่สุดท้ายต้องไปจบในศาลโลก และแม้ศาลยืนยันว่าตัวปราสาทเนี่ยอยู่ในกัมพูชา แต่เส้นแดนรอบๆก็ยังต้องเจรจากันต่อ นี่คือตัวอย่างที่ว่าทำไมการเข้าใจเอกสารต้นทางสำคัญมาก เพราะมันจะบอกว่าเส้นไหนใช้เป็นหลักฐาน เส้นไหนใช้เป็นเพียงแผนที่เพื่อช่วยอธิบาย กลับมาที่เกาะกง การเสียไปของเราจึงไม่ใช่เรื่องแพ้แล้วจบแบบง่ายๆ แต่มันคือชิ้นส่วนในจิ๊กซอว์การเมืองภูมิภาค ที่ต้องวางคู่กับ Trat Chanthaburi กัมพูชาตะวันตก และความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับมหาอำนาจ ถ้าเราเล่าแค่ประโยคสั้นๆว่า ไทยเสียเกาะกงให้ฝรั่งเศส คนฟังอาจรู้สึกค้าง แต่มองในกรอบ 1904 ถึง 1907 เราจะเห็นการจัดโต๊ะใหม่ทั้งชายฝั่ง ซึ่งทำให้ฝั่งไทยได้เส้นทะเลเกาะสำคัญกลับมา ขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าพื้นที่ด้านในกัมพูชาตะวันตก และเกาะกงต้องไปอยู่กับอีกฝ่ายเพื่อจบเกมอาณานิคม ท้ายคลิปมิกขอเคลียร์ 5 คำถามยอดฮิตแบบสั้นที่สุดนะครับ 1. เกาะกูดเป็นของใคร เป็นของไทยครับ อยู่จังหวัด Trat และอยู่ในหมู่เกาะที่เราได้คืนในแพ็ค 1907 2. เราเสียเกาะกงปีไหนกันแน่ คำตอบคือหลุดปี 1904 ตอนฝรั่งเศสคืน Chanthaburi ให้เราแลกกับ Trat และเกาะกง ส่วน 1907 เราได้ Trat คืน แต่เกาะกงไม่ได้คืน 3. ปัจจันตคิรีเขตคืออะไร คือชื่อหัวเมืองสยามในพื้นที่เกาะกงเดิม สถานะเทียบกับหัวเมืองชายฝั่งตะวันออกอื่น ก่อนยุคอาณานิคม ไม่ใช่จังหวัด Trat หรือ Chanthaburi แต่เป็นเมืองข้างเคียงในโครงสร้างเดียวกัน 4. การแลก Trat บวกหมู่เกาะกับพระตะบอง เสมราช ศรีโสพลในปี 1907 เนี่ยคุ้มไหม ในยุคนั้นเนี่ยถือว่าคุ้มในแง่ยุทธศาสตร์ เพราะเราได้ชายฝั่งและเมืองท่ากลับมา ทำให้สยามมีเส้นทะเลของตัวเอง และลดความเสี่ยงถูกมหาอำนาจยึดฝั่งตะวันออก ขณะที่หัวเมืองที่แลกออกไป เป็นพื้นที่ด้านในซึ่งฝรั่งเศสเข้าถึงได้ง่ายอยู่แล้ว ถ้าวัดกันตามขนาด พื้นที่ที่ได้คืนอย่างจังหวัด Trat เนี่ยมีราว 2,800 ถึง 2,900 ตารางกิโลเมตร ส่วนพื้นที่ที่ยกออกไปรวมกันราว 50,000 ตารางกิโลเมตร หรือมากกว่ากันเกือบ 20 เท่า แต่น้ำหนักยุทธศาสตร์ในเวลานั้นอยู่ที่การควบคุมชายฝั่งมากกว่าขนาดแผ่นดิน นอกจากนี้การเจรจาครั้งนั้นยังมีพลเรือโทพระยาชลยุทธโยธิน เป็นผู้แทนสยามร่วมปักปันเขตแดนกับฝ่ายฝรั่งเศส มีบทบาทสำคัญในการกำหนดเส้นแบ่งที่ทำให้เราได้ Trat และหมู่เกาะสำคัญกลับคืน โดยต้องย้ำว่าท่านไม่ได้มีส่วนในเหตุการณ์เสีย Chanthaburi รอบแรกรศ.112 แต่เข้ามามีบทบาทในช่วงหลัง เมื่อสยามและฝรั่งเศสตกลงทำสนธิสัญญาใหม่ และต้องปักปันเขตแดนให้ชัด ดีลนี้จึงเป็นตัวอย่างการตัดสินใจในยุคที่สยามถูกบีบจากมหาอำนาจทั้งสองด้าน อังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งต้องเลือกเก็บประตูทางทะเลไว้ แม้จะต้องแลกกับการเสียพื้นที่ด้านในที่กว้างใหญ่ และมีความผูกพันทางวัฒนธรรม อย่างไรก็ตาม ในมุมวัฒนธรรมและความรู้สึกของผู้คน หลายคนเนี่ยมองว่าไม่คุ้ม เพราะการเสียพื้นที่ที่เคยเป็นของไทยมานาน และมีชุมชนไทยอยู่มาก จึงเป็นดีลที่คุ้มเพื่ออยู่รอด แต่ก็เจ็บในใจสำหรับคนจำนวนไม่น้อย 5. ถ้าวันนี้ยังเถียงกันเรื่องเส้นแดนบางจุดทำยังไงดี คำตอบคือใช้เครื่องมือกฎหมายระหว่างประเทศ และคณะกรรมการเขตแดนทวิภาคี ตรวจเอกสารต้นฉบับและแผนที่ชุดเดียวกัน อย่าใช้อารมณ์นำ เพราะสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องแพ้ชนะระยะสั้น แต่เป็นความสัมพันธ์ระยะยาวของคนสองประเทศ สุดท้ายนี้มิกอยากชวนทุกคนมองเรื่องเสียได้ให้ครบด้าน ในยุคอาณานิคม รัฐเล็กมีตัวเลือกไม่มาก การบริหารความเสี่ยงแบบคิดยาวทำให้เรารอดจากการเป็นอาณานิคมเต็มตัว พอเข้าสู่ศตวรรษที่ 20-21 เราจึงยืนอยู่ในจุดที่ยังมีอธิปไตย มีเส้นทะเลและหมู่เกาะสำคัญของตัวเอง และมีโอกาสจะจัดการความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ ถ้าคลิปนี้ช่วยทำให้เห็นภาพเรื่องเกาะกงชัดขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ วันหน้าเราจะหยิบยกประเด็นชายแดน กฎหมาย ประวัติศาสตร์ที่คนไทยยังงงมาคุยกันแบบสบายๆ แต่แม่นเอกสารเหมือนเดิมครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ